คนทุกๆเนี่ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยไม่ละอ มีพระทุกๆเนี่ย
เบียงปะทุกๆคดีนะนี่ครับผม
อะไรเลย ว่างั้น
อ้าวหญิงอื่นกำลังชีวิต
ไม่ ดีเสือไม่มีลายตายจะดีกว่า
จ้า
เก็บมา ข้างทางเป็นบางเวลา ไม่ได้ที่จังหรอกนะ แค่เติมชีวาให้มีสีสัน ถนนกลับบ้านแต่เคยขึ้นลงเคยลงทาง อาจมีบางทีที่ครั้ง เธอไม่เคยไว้ วาง อย่าด่วนที่โอยที่พายเราพึงรำพัน จุดสำคัญ ที่ฉันรักยิ่งสิ่งใด ไม่ได้นอกใจ แต่หากำไรนิดหน่อย ไม่คิดจะมีเมียน้อยให้น้องต้องนั่งร้องไห้ มีแม่รูปหล่อ มันแต่นั่งทางใจ อยากบอกผู้หญิงเอาไว้ ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกราย เมียคือดวงใจเป็นยอดที่มันเป็นขวัญชีวิต ที่มาถึงจุดนี้เพราะได้ดีเป็นสีกระมวล โบราณสอนว่า ร้อยชุ
เกิดมาเพื่อร้องเพลงครับผม
เพื่อ
วันนี้
เขา
มีใจ
เพื่อฆ่าเอราวัตโดยตรงครับ
เมียรู้เมียจะต้อง
กล้วยไข่กำแพงกับเอราวัตเมืองอุตรดิตถ์ครับผม
วันนี้มีปัญหาระหว่างกำแพงกับ อุตรดิตถ์
ไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคงจะเสียใจ ขอ ขอลา ฉัน
ต้อง อกหัก วัดได้อยู่ครับ
วัดอะไรครับ
ดูด้านในนะ ดูบอสจัดสวนกันไว้นะครับ
มีไหมงานจอง วันนี้ครับ 12.30 รับที่พัทยาส่งสนามบินดอนเมือง
ต้นอะไรเนี่ยต้น
เป็นงานเครดิตนะครับ เงินออกวันพรุ่งนี้มี V8 ท่านใดสะดวกรับไหมครับ
อะไรเนี่ย อันนี้เป็น สมาชิกสปอร์ตแวนนะฮะ บ้านไร่แวนพี่ป้อม
มีไหมงานจอง 12:30 น.ขอใช้ VIP 8 ที่นั่งรับพัทยาส่งสนามบินดอนเมือง
บอสเขาจัด
เป็นงานออฟฟิศนะครับเป็นงานเครดิตได้ 2,000 บาท เงินออกวันพรุ่งนี้ครับ มี V8 ท่านใดสามารถรับเครดิตได้ไหมครับ
เป็นตามงานวัด งานบวงสรวงดิ
จัดสวนนะฮะ
งานวัดมันก็มากระทายกแล้ว
อันนี้
สอบถามให้ท่านโอมอีกหนึ่งคีย์ไหมครับ งานจอง 12:30 น.วันนี้ครับ ใช้ VIP 8 ที่นั่ง รับที่พัทยาส่งสนามบินดอนเมืองครับ เป็นงานออฟฟิศ เงินออกวันพรุ่งนี้ครับ ได้ 2,000 บาท มีท่านใดวอสีได้ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเอราวัตรทุกท่านนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ครับผมพฤหัสที่ 20 นะครับ วันนี้ตรงกับพฤหัส วันนี้เรามาทำบุญครบรอบนะครับบริษัทสปอร์ตแวน นะครับ อยู่นิมิตใหม่นะครับสปอร์ตแวนออนทัวร์จำกัดนะครับ วันนี้สมาชิกของสปอร์ตแวนหรือบ้านไร่แวนก็มากันนะฮะ แต่เราจะไปดูด้านในนะครับ ว่า บอสจะทำอะไรบ้างวันนี้ครับไปดูครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านนี่เป็นทรงบ้านนะครับ ทรงบ้านอันนี้แล้วก็รถนี่ก็มาเตรียมงานนะฮะ organize นะฮะมาเตรียมงานนี่เป็น อยู่นิมิตใหม่นะฮะบรรยากาศดีอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นทุ่งนาอยู่นะครับ ทุ่งนา นี่เราอยู่ที่เมืองย่อนะฮะ
จากนั้นก็เมื่อก่อนยุคโบราณ เป็นป่าทั้งนั้น มาถึง มาถึง
มาท่านเลย
ออกมานั่นนะใช่ใช่
ถ้าเป็นสมัยพันธมิตรอะ ยุคพันธมิตร
เกิดมาเพื่อร้องเพลงครับ
เพื่อ
วันนี้
เขา
มีใจ
เพื่อฆ่าเอวัตโดยตรงครับ
เมียรู้เมียจะต้อง
กล้วยไข่กำแพงกับเอราวัตเมืองอุตรดิตถ์ครับผม
วันนี้มีปัญหาระหว่างกำแพงกับ อุตรดิตถ์
ไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคงจะเสียใจ ขอใคร ขอลา ฉัน
ต้อง อกหัก วัดใกล้อยู่ครับ
วัดอะไรครับ เกิดมาเพื่อร้องเพลงครับ
เพื่อ
วันนี้
เขา
มีใจ
เพื่อฆ่าเอราวัตโดยตรงครับ
เมียรู้เมียจะต้อง
กล้วยไข่กำแพงกับเอราวัตเมืองอุตรดิตถ์ครับผม
วันนี้มีปัญหาระหว่างกำแพงกับ อุตรดิตถ์
ไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคงจะเสียใจ ขอใคร ขอลา ฉัน
ต้อง อกหัก
ใกล้ไหมครับ
วัดใกล้อยู่ครับ
วัดอะไรครับ
ที่จังหรอกนะ แค่เติมชีวาให้มีสีสั ถนนกลับบ้าน เป็นเส้นตรงไม่เคยลงทางอาจมีบางทีมีครั้ง
เธอออก
ทางไม่เคยไว้ วัน จะด่วนสีพอย ตีพายและพึงรำพัน เป็นสำคัญ ที่ฉันรักยิ่งสิ่งใด ไม่ได้นอกใจ แต่หากำไรนิดหน่อย
ไม่คิดจะมีเมียน้อย
ให้น้องต้องนั่งร้องไห้ มีแฟนรูปหล่อ
ลูกคอก็ไม่เอาไหน
อยากบอกผู้หญิงเอาไว้ ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกราย
เมียคือดวงใจ
เป็นความชีวิต ที่มาถึงจุดนี้เพราะได้เมียดีเป็นสีกมล โบราณสอนว่า รักชู้สู้เมียตน ต้องคอยยังต้องเกินคน โดนใจไม่ใช่มี เสียดายแท้ เราเจอคนทุกๆคนเนี่ยเอ็นได้ยินเสียงเวลาออก เราเรียนพระทุกๆคนเนี่ย
เบียงปลาทุกกระเดียนะนี่ครับผม
อะไรเลย ว่างั้น
อ้าวหญิงอื่นกำลัง
กับใคร
ชีวิต
ชายไม่จะชู้ไม่มีเสือไม่มีลายตายจะดีกว่า
จ้า
เก็บมาฟังข้างทางเป็นบางเวลา ไม่ได้ที่จังหรอกนะ แค่เติมชีวาให้มีสีสัน ถนนกลับบ้าน เป็นเส้นตรงไม่เคยลงทางอาจมีบางทีมีครั้ง
เธอออก
ทางไม่เคยไว้วาง อย่าด่วนที่โอยที่พายเราพึงรำพัน เป็นสำคัญ ที่ฉันรักยิ่งสิ่งใด ไม่ได้นอกใจ แต่หากำไรนิดหน่อย ไม่คิดจะมีเมียน้อยให้น้องต้องนั่งร้องไห้ ไม่แค่รูปหล่อ มันแต่นั่งทำใจ อยากบอกผู้หญิงเอาไว้ ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกราย เมียคือดวงใจเป็นยอดที่มันเป็นความชีวิต ที่มาถึงจุดนี้เพราะได้เมียดีเป็นสีกมล โบราณสอนว่า ร้อยชุ
ขอบคุณมากนะสำหรับพวงมาลัยที่มอบให้กับ เอราวัตตู้เพียง ผมกำลังจะไม่ลืมพระคุณเลยครับ สำหรับบ้านไรแวง
สิบนิ้วประนม และก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี
ขอปู่ฤาษี
ผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานวานแววดังนี้มนตรา ขอให้เมตตา มา
หันหน้าหน่อยครับนักร้อง หันหน้ามาดิโอ้โห
กา ของนา
หลวงพ่อแก้ว
ให้ลุ่มลง วอหลวงพ่อเหลือมาสาวจะโง่ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงหน้า สัง เอราวัตลูกไม่หลอก
เร วัด รูปไม่หล่อ
ขอพรจากหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูก